สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วอีกแล้วครับมือนี้มือนี้มาเยี่ยมกระท่อมน้อยปลายนา นี่ครับสามารถแต่นั้นแต่พื้นเพแค่คือที่เอามานั่งกับผู้เบิดแล้วเหลือแต่หลังคานาหน่อยนี่เนาะก็มีต้นมะขามที่เคยเอามาเม็ดมาโยนไว้ตั้งแต่ยี่สิบปีตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้วมะขามหวานเนาะแต่ตอนนี้กลายเป็นมะขามเปรี้ยวแล้วก็มีต้นสะเดา เนาะมาชมทุ่งไร่ทุ่งนา ที่ผมเคยอยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยในบรรยากาศยามเย็นเนาะครับนู่นนะ สีสันตะวันยามเย็น ลมพัดเย็นสดชื่นพ่อมาร้องเพลงคาราโอเกะ รำลึกถึงทุ่งนาที่เคยอยู่เคยกินเคยทำมาแต่เด็กหน่อยที่พ่อแม่ตายายเคยพาทำมา รวงข้าวก็เต็มนากำลังเป็นเม็ดเป็นรวงพอดีพอดีมาพูดเยอะไปมาฟังเพลงม่วนๆเพลินๆนำกันครับมือนี้กลางทุ่งนาน้ำกันครับ ทำนองร้องเองคาราโอเกะปลาสายเปย์ครับผม จวดจวด เย้ว้าวว้าวกระท่อมปลายนาหลังนี้ไงล่ะเจ้า คือเย้าเรือนหอที่พี่สร้างไว้รอคอยนางนาง แม่ไม่ใหญ่โต ร้านช่วยติดสถานเวียงทองแม่ข้าเจ้าครองจะยิ่งสวรรค์ กระท่อมปลายนาหลังน้อยนี่แหละเจ้าเทียมเท่าเมืองฟ้า ขาดไทยไม่แก้วตามาเคียงกวาง น้องครองเป็นราชินี